สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ กับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel นะครับ ก็เป็นวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 เนาะ มานาคือเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นนาอยู่หมู่ 11 เนาะ อันนี้เป็นนาอยู่หมู่ 17 นะครับ ตำบลบุงคา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรคือเก่านะครับ อันนี้เป็นนาดงพี่น้องเนาะ นี่นาดงนะครับ ผมสิพากันมาถอนกล้าเนาะ มื้อนี้ถอนกล้ามาเฮ็ด สิมาเตรียมดำนาพี่น้อง แม่อ้อยกำลังหลกกล้าอยู่พุ้นนะครับ นี่ละนาผมก็ได้ นาตัวนี้อยู่หมู่ 11 อยู่หมู่ 17 นะครับ บ้านหนองเก้า หมู่ 17 เนาะ ตำบลบุงคา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ นี่ล่ะ ผมก็สิถางเลาะกระแทนะพี่น้อง มันหกเนาะ เอาเกี่ยว นี่ล่ะนะครับ นี่ เกี่ยวนี่ถางเลาะคันแทนี่นะครับ เลาะไปพุ่นเนาะ นาอยู่นี่ก็มีอยู่ 7 ไร่นะครับ เป็นนาอยู่ในเขตอุทยานเนาะ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสาดอกบัวนะครับ นาตัวนี้เนาะ แต่ว่าก็เป็นที่ผ่อนผันแล้วนะครับ เพราะว่ามาเฮ็ดตรงนี้ก็ตั้งแต่ปี 27 นะครับ 2527 เนาะ ก่อนตั้งอุทยานอีกนะครับ มาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ผมก็ปลูกไม้ไว้นะครับ นี่ ไม้ยาง ไม้แคนเนาะ ผมเอาปลูกไว้นะครับ นี่แม่ย่างครับ นี่แม่แดงนำพร้อมเนาะ แม่แดงกันนะ นี่ครับ เอากล้าเบี้ยน้อยๆ มาเหน็บไว้เลยนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นฮูแมงกินูนนะครับ นี่แมงกินูนนะครับ กินูนมาเฮ็ดขวยใส่เนาะ ผมจะไปป่าน ไปถางคันเนาะ ถางหญ้านำคันนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ข่าป่า ตะกี้ข่าหลายแฮงพี่น้องอยู่นี่เนาะ อยู่นาผมนี่ ผมก็ขุดเฮ็ดนาแหน่ ป่านคันแหน่ มันก็เบิดไปเนาะ นี่ล่ะ ผมมาซาวนะครับ ซาวหน้าท่งนี่เนาะ คนอีสานเนาะครับเนาะ อีสานคนอยู่กับป่าว่าง่าย ก็ออกมาจากป่าเนาะ ผมก็บ่มีดินมีดอนนะครับ ดินอยู่บ้านเก่าก็บ่หลายเนาะ เลยออกมา มาอยู่หม่องทางรัฐเพิ่นจัดสรรให้เนาะ เพราะว่าเป็นมติการตกลงกันระหว่างกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกับรัฐบาลนะครับ ยุคในสมัยนั้นเนาะ สมัยปี 2525 นะครับ มีข้อตกลงกันระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนาะ ว่าจะจัดสรรที่ดินให้ออกมาร่วมกันพัฒนาชาติไทยนะครับ ตะกี้อยู่คนละฝ่ายเนาะ คนไทยนำกันแต่ว่าอยู่คนละฝ่าย คือต่อสู้กันนะครับ มันก็เลยออกมาร่วมกันพัฒนาชาติไทยเนาะ เพิ่นก็เลยมาแบ่งพื้นที่ตรงนี้ละให้ในเขตป่าดงบังอีนี่เนาะนะครับ นี่เป็นเขตป่าดงบังอีนะครับ แปลง 3 เนาะ อันนี้ก็เลยได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่ละนะครับ กล้าก็บ่งามปานใดพี่น้อง มันแล้งนะครับ ฝนเพิ่งตกมาบาง 2-3 มื้อนี่เนาะ นี่เห็นบ่ มันก็แดงกีกสีกจักหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับ หม่องมันงามก็มีคือกันนะครับ นี่ พุ้นละ นาผมก็ไปฮอดพู้นบาง เห็นตอไม้พุ้นนะครับ ตอไม้ดำๆ เห็นไม้มันป่าเนาะ พุ้นละ ครับ ฮอดพุ้นเนาะ ความกว้างก็ประมาณ 70-80 เมตรเนาะครับเนาะ นี่ความกว้างระหว่างแดนกันกับน้าบ่าว มันก็กว้างห้อมบ่ท่อกันดอกนะ เป็นว่าอยู่นี่ 7 ไร่เนาะนะครับ นี่ล่ะ ก็อัปเดตเอาสั้นๆ แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ผมก็สิหาแนวมาอัปเดตหรือว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ